那个。 ทุกคนมันก็เบาโนโดมีถีบ้านเฮาเนาะสิทาเราเลืกวัดนองคำแสนเนาะอยู่ทีมล่างห้าใส่ฟองนครหลวง,งเไงจัดนีน่ล่าสุดเราเข้าไปทางวัดนองคำแสนเนาะทางก็สะดวกสบายเนาะคนดกินเขาหมดละสบายเลยทางเมื่อกี้ไปทางเด็กเนาะทางเขาเนี่ยแต่ปัจจุบ,บันเนาะไปทางขอกินแล้วหมดละสบายเลยเด้อ มันนี้เป็นวัานอาทิตย์เนาะคนมาหลายกันเหมือนอินเนี่ยใเบิ่งรถเที่ยวหลายเนาะสร้างยุทในเมืองรถหลายเนาะเที่ยวเข้าเที่ยวออกตลอดเลยข้างนี้จะเป็นห้พักตับก็มหงหงโดขนาดเลยาไปเบิ้งเลย วัดหนองคำเสด็จเป็นยังไงติดตามกันเลยเรว่องสองข้างเราจะขายามยากไม้เนาะมากไม้ชดๆเนาะมากไม้มาจากกกเลยจากต้นเลยเนาะมีบางกล้วยมังมุ้งมังม่วงเน,งนาะมางกระทันนี่ก็ขายมางกระทันมากเล่นแกสิฮอดแล้ววัดหนองคำเสด็จ ที่ปหานับวนแก้วขิงนะรถบกรายเต็มเลยรถขบวนแก้วขิงับุนแม่ส้มอดแล้วนี่บ้านเรคำเสียเราคุเรื่องข้างในกันเลยเนาะ ข้าไปเลยนีข้ามมในให้เป็นเนาะขายขันนักเบ่งเนาะขายของอยู่ของกินเต็มเลยวันนี้วันอทิตยนะ์เนาะคนหลายขนาดเลย ฝากรถจักรยานมี๊เขียมาฝากกันเลยจักจอดฟรีวะบริษายังเงินมั้สี่เราล่าลรากดคืนมาเสียขสนใจจักจอดฟรีเนี่ยบริษายังเงินเราจะรถใหญ่กันจอดฟรีมั้ยฟรีมันนเาะ เออรถยากรถใหญ่รถน้อยก็ฟรีมั้งทำฟรีอ๋อสิฟ้าเราก็ไปรอบเบิงนะ้งเนาาภายในวัดก็มีอียงแน่นี่ก็งูป,ปันพญานาคป็นงูเลื้อยงูเห่างูจงอาง

9 0 0เจา0 0น้0 0มอ่าแมนดอกบัว0 0 0น้ำม่0 0กลิ่นบอบโกแห้งอือโดยเป็นน้ำแท็กเลยน้ำน yeah. ้ำ0 0 0 0เจ้า0 0 0 0เลยราคาดวกันมั้เนาะ10,000โดยไแล้วเอาน้ำแท็กหนึ่งัเาเอาน้ำแทหนึ่งโยเอาขันเอาอเดน้ำไปสงมา สามพันนะสามพันกี่ทได้น้มามันแล้วแพ็เน่งครับผู้ชมนะเวายน้ามันก้อน เขียกันทราบผู้ชมครับพ่อคนร้ายกคนเดียวเลยนาคนเดียวสาธุสาธุสาธุอนุโมทามพนมมือ,อครับก Pivana sih desa ni jambudha pajani nacatala mama wananti ayu sukang banyak banyak tapi <tangan> สาธุชาสาธุสาุสาธุชาตุคนจิตใจได้ความไข่ยามีขอให้เจ้าปัจจัพรพญาโลค้าทั้งววงนี้ด huh? ้วยจะบีไม yeah. ้ฟ oh. ้าไม้ขำมอนมาถึงจะขอเจ้าจจมมิถุชมจะใส้ซื้อได้ขายมันปัฒนาสิ่งใดก็ขอสมน้ำพรปัฒนาวดอายุวันสุขั้าสาธุ ญาติประสมอันนี้มันคือช่วงนี่คือประเภทนี้เนาะเอคนี้เสูตรสมัยเก่าละนี่เจาะรมเจาะสูตร กาแฟกันเมล์สมีผู้ชมเนาะเจอในคลิปหน้าอบก้อนแบบนี้ขอมก,กับตัวักบก้อน